ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลทอดกฐิน โดยเริ่มตั้งแต่ วันแรม1ค่ำเดือน11จนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12เป็นเทศกาลหรือว่าเดือนแห่งการทอดกฐิน การถวายกฐิน หรือว่าบุญอานิสงส์จากการทอดกฐิน ผู้ที่ถวาย กฐิน ทำบุญร่วมกับการทอดกฐิน ปรารถนาสิ่งใดก็จะ สมตามมโนรสตามที่ ใจของตนเอง มีความปรารถนา ไม่ว่าจะเป็น พุทธภูมิ ปัจเจกพุทธภูมิ สาวกพุทธภูมิ สาวิกาพุทธภูมิก็ตาม การทอดกฐินโดยความเป็นมาก็คือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เห็นภิกษุชาวเมืองปาฐา30รูป ที่เดินทางมาเฝ้าพระองค์ หลังจากออกพรรษาแล้วที่ พระวิหารเชตวัน และพระเหล่านั้นก็มี จีวรขาด จึงมีพุทธานุญาตให้ ภิกษุ รับผ้ากฐินได้ ช่วงหลังจากการออกพรรษา1เดือน คือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11จนถึง วันขึ้น15ค่ำเดือน12ของทุกๆปี ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ การทอดกฐินก็มีข้อจำกัดอยู่6อย่างด้วยกันนั่นก็คือ ในประการแรก จำกัดทาน คือต้องถวาย เป็นสังฆทานเท่านั้น อาจจะถวายเฉพาะเจาะจง ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่ได้ กฐินนั่นเป็นของกลาง สำหรับหมู่สงฆ์ที่จำพรรษาครบ3เดือน เป็นผู้ที่ฉลาดในธรรมวินัย ประพฤติดีปฏิบัติชอบ เป็นผู้ที่จะทำหน้าที่ของการกรานกฐินได้ ในประการที่2ก็คือจำกัดเวลา การทอดกฐินนั้นต้องถวายภายใน1เดือน คือตั้งแต่แรม1ค่ำ เดือน11จนถึงขึ้น15ค่ำเดือน12ในประการที่3จำกัดระยะ พระที่รับกฐินต้อง ตัด เย็บ ย้อมและครองผ้าให้เสร็จภายใน วันเดียวคือในวันนั้น ในประการที่4จำกัดไทยธรรม จำกัดไทยธรรมในที่นี้ก็คือของที่ถวายก็เป็นผ้า ส่วน อื่นๆเรียกว่าบริวารกฐิน ในประการที่5ก็คือ จำกัดผู้รับ ผู้รับ จะต้อง จำพรรษา ในอาวาส5รูปขึ้นไป และในประการที่6ก็คือจำกัดคราว วัดหนึ่งจะ รับกฐินได้ ปีละ1ครั้งเท่านั้น อานิสงส์ของการ ร่วมทำบุญทอดกฐิน ผู้ที่ อนุโมทนาหรือว่าร่วมทอดกฐิน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพกฐินหรือว่าร่วมกันทอดกฐินก็จะมีอานิสงส์อยู่ ในประการแรกก็คือ ทำให้เป็นผู้ มั่งคั่ง มีทรัพย์สินมาก ประสบความสำเร็จใน การทำหน้าที่การงานได้โดยง่าย ไร้อุปสรรคขัดขวาง ในประการที่สอง ทำให้ มีจิตแช่มชื่น บริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่เสมอ ดวงจิตจะมีความปลื้มปิติอยู่เสมอ เมื่อนึกถึงบุญกฐินที่ตนเองได้ทำไป ในประการที่สาม ทำให้เป็นผู้ที่มีจิตตั้งมั่น เข้าสมาธิได้ง่าย เข้าถึงธรรมได้ โดยง่าย ในประการที่สี่ได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถที่จะใช้ ทรัพย์สมบัติให้เกิด เป็นบุญเป็นกุศล เป็นอริยทรัพย์ติดตัวไป ใน ภพภูมิเบื้องหน้าอย่างเต็มที่ ในประการที่ห้าทำให้ เป็นผู้มีรูปงาม มีผิวพรรณงาม มีผิวพรรณผุดผ่อง เป็นที่รักของ คนทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าเทวดา และในประการที่6ก็คือทำให้ เป็นผู้มี เกียรติยศชื่อเสียง มีเกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญ เป็นที่ตั้งแห่ง ศรัทธา เป็นที่นับถือของ คนทั่วไป นี่เป็นการทำบุญของการทอดกฐิน อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับฟัง เพื่อที่จะได้เกิดศรัทธา เมื่อเกิดศรัทธาแล้วจะได้ไปร่วมอนุโมทนากฐิน ตาม วัดที่ใกล้บ้านเรา จะมากจะน้อยไม่เป็นประมาณ ยกมือสาธุก็เป็นบุญเป็นกุศล ไปร่วม ปัจจัยสี่คนละเล็กละน้อยก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล เราได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก เราได้มนุษย์สมบัติมาแล้ว จะทำอย่างไรให้ ความเป็นมนุษย์ของเรามีสมบัติติดตัวต่อไปอีก การเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก ท่านอุปมาไว้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้น เท่ากับ เศษดินปลายเล็บ เมื่อเทียบกับมหาปฐพี นั่นหมายถึงว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก ภพนี้ชาตินี้เราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว เราได้สมบัติของความเป็นมนุษย์แล้ว เราควรจะทำความดีให้กับตัวเราให้มากที่สุด เพื่อที่เราจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี และ เข้าถึง มรรคผลนิพพานได้ในที่สุด นั่นเอง อาตมาภาพนำมาเจริญพร เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้มีสติปัญญาในการทำความดีให้กับตนเอง เจริญพร